ขุดให้ยับค่ะนฤบดินทร์สารวัตรใหม่แกะกล่องที่วงการตำรวจเอือมคือใคร รายได้ต่อเดือนสุดจึงค่ะ นี่นะคุณผู้ชมเรียกว่ากำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้เลยค่ะสำหรับกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีกรีทีมชาติไทย อย่างต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะคะ ที่ได้เลื่อนยศเป็นสารวัตรแต่กลับมีกระแสออกมาค่ะว่าเขายังไม่เคยปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเลยค่ะก็จากดราม่านี้นะคะ เราเลยจะพามาทำความรู้จักกับร้อยตำรวจเอกนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม หรือว่าชื่อเล่นก็คือคุณต้นนะคะ ว่าเส้นทางชีวิตเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นมายังไง แล้วมาเล่นบอลได้อย่างไร มีรายได้เท่าไหร่มาฟังกันค่ะโดยนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม หรือว่าต้นนะคะ เกิดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นลูกของนายณรงค์ศักดิ์วีรวัฒโนดม เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนที่จะมาเอาดีด้านฟุตบอลต้นในตอนเด็กนะคะ เกือบที่เลือกที่จะเล่นกอล์ฟแทนฟุตบอลเสียแล้ว แต่ว่าโชคยังดีค่ะที่เจ้าตัวเนี่ยเลือกฟุตบอลทำให้เรานะคะมีแบ็คขวาดาวรุ่งทีมชาติไทยอยู่ในขณะนั้น ก่อนที่จะโด่งดังเป็นพลุแตกกับทีม บี อี ซี เทโรศาสนะต้นในวงการลูกหนังขาสั้นเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นที่รู้จักอย่างดีค่ะ เมื่อเป็นหนึ่งในผลผลิตของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โดยเขานะสามารถฉายแววได้ตั้งแต่เด็กค่ะ จนถึงเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี โดยตอนนั้นนะคะ ต้นเนี่ยได้กลายเป็นเยาวชนของสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจก็และก็ด้วยการฟอร์มการเล่นที่ดีนะคะทำให้ทาง บี อี ซี เทโรศาสนะต้องดึงตัวมาเข้าร่วมทีมตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเสริมทัพให้กับตำแหน่งแบ็คขวาค่ะ แล้วเมื่อย้ายมาร่วมทีมกับ บี อี ซี เทโรศาสนะนะคะทำให้ต้นเนี่ยมีโอกาสลงสนามมากขึ้น แล้วก็ทำให้การเล่นของเขาค่ะ พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่แบ็คขวาเบอร์หนึ่งของ บี อี ซี เทโรศาสนะได้สำเร็จ จนสุดท้ายนะติดทีมชาติไทยชุดแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมียนมาเป็นเจ้าภาพด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปี แล้วก็คว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จค่ะ และก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับอาเซียนอย่าง เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ จะเริ่มขึ้นนะคะ ต้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในแดนสยามอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเมื่อเป็นหนึ่งในข้อเสนอของการแลกเปลี่ยนกันระหว่างอดิศักดิ์ไกรสรศูนย์หน้าทีมชาติไทย สลับกันกับนฤพลอารมณ์สวะ แล้วก็เจ้าตัวนับว่าเป็นบิ๊กดีลนะที่สื่อหลายๆสำนักต่างให้ความสนใจมากทีเดียวค่ะโดยนฤบดินทร์นะคะมีชื่อติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่ชุด สิบสอง สิบสี่ และ สิบหก ปี ทั้งๆที่อายุยังน้อย จนเมื่อต้นอายุได้ สิบเจ็ด ปีค่ะ ก็มีโอกาสลงเล่นในระดับชาติ ในรายการฟุตบอลเยาวชนอายุ สิบเก้า ปี ชิงแชมป์เอเชียน สอง พันสิบสอง ในรอบคัดเลือกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ภายใต้การคุมทีมของสมชายช่วยบุญชุมหลังจากนั้นได้ไม่นานค่ะ ทางวินฟรีดเชเฟอร์ อดีตกุนซือทีมชาติไทย ได้ให้โอกาสต้นติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันรายการคิงคัพครั้งที่ สี่สิบสอง ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างชนาธิปสงกระสิน แล้วก็แบ็คขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก็สามารถทำประตูแรกในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้สำเร็จ ในเกมพ่ายฟินแลนด์ หนึ่งต่อสาม เมื่อ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่จะใส่สกอร์อีกหนึ่งประตูให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดเตรียมทีมลุยศึกซีเกม เอาชนะทีมชาติหมู่เกาะแฟโร สองต่อศูนย์ ในเกมกระชับมิตรที่สนามศุภชลาศัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยต้นค่ะหลังจากที่ได้แชมป์ซีเกมก็ติดทีมชาติไทยยาวมาตลอดทั้งเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็แมตช์ที่ทำให้ดังอย่างสุดขีดอย่าง เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้มาครอง หลังจากต้องรอคอยถึง สิบสอง ปีด้วยกันนะ จนทำให้แฟนบอลหลายคนปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเขาคือผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาที่ดีที่สุดของเมืองไทยค่ะ โดยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ หลังจากจบศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ นฤบดินทร์ค่ะ ถูกแลกเปลี่ยนตัวกับอดิศักดิ์ไกรสอนไปอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยเขานะคะสวมเสื้อหมายเลข สิบสาม ก่อนในปี สองพันสิบเก้า เปลี่ยนมาใส่หมายเลข สิบห้า นฤบดินทร์นะคะ เคยมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ยูโร หรือว่าประมาณ เก้า ล้านบาท แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ข้อมูลเกี่ยวกับเงินเดือนปัจจุบันของเขากับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์พันทิปที่ไม่สามารถยืนยันได้ค่ะ ระบุว่าเมื่อย้ายมาร่วมทีมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาได้รับเงินเดือนประมาณ สามแสน บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนสำหรับกระแสข่าวที่กำลังมีดราม่ากันอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ